โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็พอดีนะครับว่าผมเข้าไปใน Facebook นะครับ และเห็นโพสต์ของทาง Pokemon Go Thailand เนาะเขาบอกว่าเทรนเนอร์ทุกท่านนะครับ เตรียมให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่รออยู่ข้างหน้า ซื้อตั๋ว Pokemon Go Fest ปี สองพันยี่สิบห้า ทั่วโลก ภายในวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึงเมษายน สิบ โมง ถึง สิบห้า เมษายน สิบ โมงเนาะ เราก็จะได้รับงานวิจัยแบบจำกัดเวลาที่เผชิญหน้ากับเมเคิลนะครับ ด้วยความที่ว่าทาง Pokemon Go อ่ะเขาไม่ได้ให้รายละเอียดเป็นภาษาไทยสำหรับตั๋ว Pokemon Go Fest ปี สองพันยี่สิบห้า มานะ ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับ แต่ว่าพอเราคลิกเข้าไปเนาะ มันจะเข้าไปที่ Pokemon Go Web Store นะครับ อ่าผมกดยอมรับก่อนเนาะ ก็มันมีตั๋วนี้นะครับ นี่ Pokemon Go Fest ตั๋วทั่วโลกนะ พอดีผมเองก็ไม่ได้กดดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่ผมทำการซื้อไปแล้วนะครับ ก็ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีตั๋วนะครับ แล้วก็มียาคืนชีพ มีลูกอมประหลาด มีบัตร Battle Premium ให้นะ ราคานะครับที่ สองร้อยเก้าสิบ เนาะ แล้วก็รายละเอียดอีเวนต์นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ นี่ หน้านี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาไม่ได้ทำภาษาไทยไว้นะครับ ดังนั้นข่าวสารของภาษาไทยเนี่ยมันก็เลยไม่มีนะ แต่ว่าตรงรายละเอียดที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า Go Fest ที่จะจัดขึ้นทั่วโลกนะครับ ก็จัดวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ แต่รายละเอียดอันนี้ที่เขาบอกไว้เนาะ get your ticket early to enjoy additional reward นะครับ ก็คือถ้าเราซื้อตั๋วล่วงหน้าเนาะ ก็คือซื้อตั๋วภายในวันที่ สิบห้า นะครับ April สิบห้า เมษายนนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ แปด สิบ โมงนะครับ ของเดือนเมษายนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเวลา สิบ โมงนะครับ เราก็จะได้รับงานวิจัยแบบพิเศษนะครับ ที่ได้เผชิญหน้ากับเมเคิลนะครับ เมเคิลก็ไอแพะตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ถือว่าผมมาประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนคนไหนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรกำลังทรัพย์มากพอนะครับ หรือว่าต้องการจะเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สามารถซื้อตั๋ว ตั๋วกิจกรรม Pokemon Go Fest ทั่วโลกได้นะครับ ก็ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เนาะ ส่วนตั๋วอีก สาม ใบนะครับ อันนี้จะเป็นตั๋วที่สถานที่จริงนะครับ มี Japan มี ยู เอส เอ แล้วก็มีฟรานซ์นะครับ อันนี้ถ้าใครจะไปเล่น ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้ซื้อแล้วหรือยังนะ แต่ว่าพอดีว่าผมเพิ่งเข้ามาอ่านนะ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีน้องบอกว่ามันแบบประกาศออกมาแล้ว แต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ สองร้อยเก้าสิบ บาท ก็นอกจากจะได้ตั๋วกับงานวิจัยเมเคิลนะครับ ก็งานวิจัยเมเคิลเนี่ยน่าจะตามมาทีหลังเนาะ หลังจากวันที่ สิบห้า เวลา สิบ โมงนะครับ แล้วก็ซื้อใน Pokemon Go Web Store นะครับ เขาก็จะได้ของอย่างอื่นด้วยนะ นอกจากตั๋วนะครับ ก็ยังได้ยาคืนชีพได้ อันนี้อะไรลูกอมประหลาดแล้วก็บัตร Battle Premium นะครับ นี่ก็ได้ด้วยนะ สองร้อยเก้าสิบ บาท ใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถหาซื้อได้นะครับ แต่ถ้าใครพลาดรอบนี้ไปนะครับ ก็เขาก็เปิดขายได้ตลอดเนาะ ผมลองอ่านรายละเอียด เป็นภาษาอังกฤษแล้วล่ะ ผมยังไม่ได้แปลว่าแปลแบบทั้งหมดเนาะ เขาก็เปิดขายเรื่อยๆจนถึงวันงานแบบปกติเลยนะครับ ก็ใครที่พลาดรอบนี้ไปเนี่ย ก็อาจจะแค่ไม่ได้งานวิจัยที่รับเมเคิลนะ แต่ว่าพวก detail กิจกรรมของตั๋วเนี่ย ก็สามารถเอาไปเล่นได้ในวัน Go Fest ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบเร็วๆแล้วกันนะ ถ้าใครอยากให้ทำรายละเอียดแบบจริงๆจังๆเนี่ย ผมก็น่าจะทำอยู่แหละ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ส่วนตัวอย่างอื่น รายละเอียดอื่นๆเนี่ย ก็ดูน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่สถานที่จริงมากกว่านะครับ ของที่เป็น global เนี่ย ก็ยังไม่ได้ประกาศแบบรายละเอียดมาทั้งหมดเนาะ ไว้ถ้ามีรายละเอียดอะไรมาอัปเดตเนี่ย ผมจะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ใครจะซื้อซื้อก่อนวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบโมงเช้านะครับ ย้ำนะเวลา สิบโมงเช้านะครับ ไม่ใช่ทั้งวันนะ ถึงจะได้งานวิจัยที่ได้รับเมเคิลนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ